สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกนะครับผมของหลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงนะครับ ออกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ การท่านเสกนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ท่านเสกก่อนจะละสังขาร หลวงพ่อจำลองวัดเจดีย์แดงท่านก็โด่งดังนะครับเรื่องวัตถุมงคลที่เรื่องของคงกระพันนะครับ ตะกตะกรุดท่านเนี่ยก็เหนียวเลยนะครับมาฟันให้ดูเห็นเห็น นะครับวัตถุมงคลหนึ่งก็เหนียวนะครับผม นะครับแต่ตอนนี้ตอนหลังวัตถุมงคลเรื่องของตะกรุดเนี่ยมองกันยากอธิบายกันยากเลยครับจะเป็น เป็นเรื่องของวัตถุมงคลอย่างเป็นพระอะไรเงี้ยจะมองง่ายกว่านะครับจุดสังเกต นะครับในเรื่องของตำหนงตำหนิโค้ดเคิร์ดมันจะดูง่ายนะครับแต่จะเป็นตะกรุดเนี่ยดูยากเลย นะครับ บูชาบูชาต้องมีความ ชำนาญสูง นะครับมาถามว่าประจำอ่ะดูยังไงเหนื่อยนะครับอธิบายนะเป็นเหมือนปั๊มนะครับรุ่นแรกก็จะมีการต่อโค้ด นะครับ ท่านก็โด่งดังนะครับเมื่อก่อนผมยังทานท่านอยู่นะครับพระเกจิสมัยยุคห้าสิบ ก็ไปกราบท่านแล้วก็ท่านก็ มีคนที่ไปเอาวัตถุมงคลท่านตะกรุดตะเกิดอะไรก็เขาฟันให้ดูนะฮะไม่เข้า เป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์ นะข้างล่างนี้ก็จะมีโค้ดนะครับหนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับมีหมายเลข number หนึ่งสองห้าศูนย์ หน้าเล่มใช้นะครับผม หน้าเล่มใช้นะครับใครชอบสาย เหนียวเหนียวเนี่ย work นะฮะ work เลย ใครชอบสายเหนียวนะครับผมห้อยกันไว้ก็ เป็นวัตถุมงคลป้องกัน นะครับป้องกันชีวิต นะครับให้มีชีวิตยืนยาว มีความซึ้งเพราะเนื่องจากเก่านะเนื้อตอนนี้เป็นเนื้อฝาบาทแต่เก็บเก่ามันก็เลย ผ่านมาหลายปีนะครับตั้งแต่ห้าสองปัจจุบันสองห้าหกห้าผ่านมาแล้วสิบสามปีก็ดูแก่เก่านะครับเนื้อเก่า แห้งตามสภาพนะ วัตถุมงคลก็ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างคือสร้างหอฉันภัตตาหารนะครับเอาเงินที่ ร่วมทำบุญกันเนี่ยไปสร้างหอฉันนะครับ ที่ข้างๆจะเป็นปั๊มนะครับรอยปั๊ม นะเป็นปั๊มเป็นขอบ นะเป็นลักษณะการปั๊มอยู่เป็นงานปั๊มนะครับผม ปั๊มเต็มองค์ นะก็เรียกปั๊มนูนอะไรประมาณนั้นนะ สวยนะครับ เข้มขลัง ยังมีพลังของเก่า ครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกับตะไคร้ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ